มีภาพภาพหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดี หลังจากการกราบพระสวดมนต์บทแล้วบทเล่า มือที่พนมอยู่หน้าอกก็จะค่อยๆยกขึ้นจรดหน้าผาก พร้อมกับเสียงที่เปล่งออกมา อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย หลายคนสวดมนต์ทำบุญแล้วรีบอุทิศส่วนกุศลนั้นให้เจ้ากรรมนายเวร รีบส่งมอบบุญนั้นออกไป บางครั้งด้วยความหวังลึกๆ หวังว่าชีวิตที่ติดขัดจะคล่องตัวขึ้น หวังว่าความเจ็บป่วยจะทุเลา หวังว่าใครบางคนที่เรามองไม่เห็นจะเลิกตามทวงหนี้เราเสียที เราทำด้วยความคุ้นชิน ทำด้วยความเชื่อ และบางครั้งเราทำด้วยความกลัว แต่ในหมู่ครูบาอาจารย์ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสะแก พระอริยสงฆ์ผู้สอนให้เราสื่อสารกับท่านผ่านบทสวดมหาจักรพรรดิ กลับมีคำสอนที่อาจจะสวนทางกับความรู้สึกของเรา ท่านเคยเตือนสติลูกศิษย์ไว้ด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่ายแต่สั่นสะเทือนหัวใจ อย่าเพิ่งอุทิศบุญให้ใครจนกว่าใจเราจะมีบุญจริงๆ คำกล่าวสั้นๆนี้อาจทำให้เราต้องหยุดชะงัก เราอาจจะถามตัวเองว่า อ้าว แล้วบุญที่เราทำไปเมื่อครู่มันยังไม่พออีกหรือ การสวดมนต์ การใส่บาตร การถวายสังฆทาน มันยังไม่เรียกว่าบุญอีกหรือ เราอาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่ ว่าสิ่งที่เราเข้าใจว่าบุญ กับสิ่งที่หลวงปู่หมายถึงว่าบุญจริงๆ อาจจะเป็นคนละสิ่งเดียวกัน ในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ การอุทิศบุญคือการส่งของ เหมือนเราแพ็คสิ่งของใส่กล่องจ่าหน้าซองถึงเจ้ากรรมนายเวร แล้วส่งผ่านระบบไปรษณีย์แห่งกรรม หวังว่าของจะถึงมือผู้รับ และเมื่อเขาได้รับแล้ว เขาจะพอใจและยุติการทวงถาม แต่ในทัศนะของหลวงปู่ดู่ การอุทิศบุญไม่ใช่การส่งวัตถุ แต่มันคือการแผ่พลังงาน เป็นการส่งกระแส กระแสที่ละเอียดอ่อนที่เรียกว่าเมตตาและความสงบเย็น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าหากเราสวดมนต์ในขณะที่ใจของเรายังร้อนรุ่ม ยังเต็มไปด้วยความกังวลเรื่องหนี้สิน ยังขุ่นมัวกับคำพูดของเจ้านายเมื่อตอนบ่าย ยังหวาดกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บ ยังภาวนาขอให้เจ้ากรรมนายเวรรีบๆไปเสียที ถามว่าในขณะนั้นใจของเรามีความสงบหรือความกลัวมากกว่ากัน ใจของเรามีความเมตตาหรือความอยากหนีมากกว่ากัน ถ้าพลังงานที่เราส่งออกไป มันคือพลังงานแห่งความกลัว พลังงานแห่งความรังเกียจ พลังงานแห่งการขับไส้ไล่ส่ง แล้วดวงวิญญาณที่รอรับอยู่ เขาจะได้รับอะไร หลวงปู่ท่านจึงเตือนสติว่า การอุทิศบุญที่แท้จริง มันคือการส่งพลังจากใจที่สะอาด ถ้าใจของเรายังไม่สะอาดพอ ยังขุ่นมัวด้วยกิเลส ยังเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความกลัว บุญนั้นมันก็ยังไม่ละเอียดพอ ยังไม่มีกำลังพอที่จะส่งไปถึงใครได้ มันเหมือนเราพยายามจะตักน้ำในบ่อโคลน เพื่อส่งไปให้คนอื่นดื่ม น้ำนั้นมันไม่สะอาดพอที่เขาจะรับได้ มีเรื่องเล่าของโยมผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่ชีวิตพบเจอแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด สุขภาพก็ไม่สู้ดี เธอเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวร เธอจึงสวดมนต์บทใหญ่ทุกคืน สวดเสร็จก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเคร่งครัด ขอให้อโหสิกรรมให้ข้าพระเจ้าด้วยเถิด ขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี เธอทำเช่นนี้เป็นปีๆ แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ความทุกข์ในใจยังคงหนักอึ้งเท่าเดิม วันหนึ่ง เธอมีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่ดู่ที่วัดสะแก เธอก้มลงกราบท่านด้วยความนอบน้อม เล่าเรื่องราวความทุกข์ของเธอให้ท่านฟัง เล่าถึงการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่เธอทำมาตลอด แล้วเธอก็ถามท่านด้วยความสงสัย ทำไมบุญของลูกถึงส่งไปไม่ถึงเขาสักทีคะหลวงปู่ ทำไมเขายังไม่ยอมอโหสิกรรมให้ลูก
หลวงปู่ท่านนั่งฟังนิ่งๆ สายตาของท่านมีแต่ความเมตตา ท่านยิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนจะเข้าใจ ทะลุไปถึงหัวใจของเธอ แล้วท่านก็พูดขึ้นมาเพียงประโยคสั้นๆ ประโยคเดียว บุญโยมยังไม่ถึงเขาหรอก เพราะโยมยังไม่ให้อภัยตัวเองเลย เพราะโยมยังไม่ให้อภัยตัวเอง คำพูดสั้นๆนั้นเหมือนกุญแจที่ไขเข้าไปในประตูใจที่ปิดตายของเธอ โยมผู้หญิงคนนั้นนิ่งอึ้งไป น้ำตาเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอเพิ่งตระหนักได้ในวินาทีนั้นเอง ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา คนที่เธอเกลียดที่สุด คนที่เธอกล่าวโทษอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรที่ไหนเลย แต่คือตัวเธอเองในอดีต เธอไม่เคยให้อภัยความผิดพลาดของตัวเอง เธอยังจมอยู่กับความรู้สึกผิด เธอยังเฆี่ยนตีตัวเองซ้ำๆกับสิ่งที่เคยทำพลาดไป ใจของเธอไม่เคยมีสันติภาพ แล้วเธอจะส่งสันติภาพไปให้ผู้อื่นได้อย่างไร เรามักจะรีบร้อน เราอยากปลดหนี้กรรมโดยเร็วที่สุด เราอยากให้ชีวิตราบรื่น เราจึงพยายามส่งบุญออกไป เหมือนการจ่ายหนี้ หวังว่าจ่ายหมดแล้ว เจ้าหนี้จะไปเสียที แต่เราลืมไปว่าการใช้หนี้กรรมที่แท้จริง มันคือการใช้หนี้ด้วยใจ ไม่ใช่การส่งบุญเพราะกลัวหนี้จะทวง การให้อภัยคือการใช้หนี้ การยอมรับความจริงคือการใช้หนี้ การหยุดกล่าวโทษตัวเองคือการใช้หนี้ การที่ใจเรามีเมตตาต่อตัวเองอย่างแท้จริง นั่นต่างหากคือการเริ่มต้นของการใช้หนี้กรรม เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเราสงบเย็นอย่างแท้จริง ใจที่เป็นอิ่ม ใจที่เป็นสุข ใจที่ให้อภัยตัวเองได้แล้ว ในขณะนั้น บุญมันเกิดแล้ว บุญมันเต็มอยู่ในใจเราแล้ว เมื่อใจเราเต็มเหมือนภาชนะที่น้ำเต็มจนล้น บุญนั้นมันจะแผ่ออกไปเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายามส่ง หลวงปู่จึงสอนว่า หน้าที่ของเราไม่ใช่การรีบส่งบุญ หน้าที่ของเราคือการทำใจให้มีบุญ ทำใจให้สงบ ทำใจให้เป็นสุข ทำใจให้เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อใจเราเป็นเช่นนั้นได้ เมื่อนั้นแหละ บุญจึงจะมีกำลัง บุญจึงจะเป็นบุญที่แท้จริง ลองถามตัวเองดูสักครั้งนะครับ เวลาที่เรากำลังจะอุทิศบุญ เรากำลังทำด้วยหัวใจที่เต็ม หรือหัวใจที่พร่อง เรากำลังทำด้วยเมตตา หรือกำลังทำด้วยความกลัว หากยังมีความกลัวอยู่ หากยังมีความเร่งร้อน หากยังมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าใจของเรายังไม่พร้อม ลองกลับมาดูแลใจตัวเองก่อน กลับมาทำความเข้าใจตัวเอง กลับมาให้อภัยตัวเอง บุญแท้ไม่ต้องรีบส่ง เมื่อถึงเวลา เมื่อใจเราพร้อม เมื่อกระแสแห่งความเมตตาของเรามันแรงพอ เขาเหล่านั้นจะได้รับเอง มีเสียงกระซิบเบาๆในใจของเรา บางทีเจ้ากรรมนายเวรที่เรารู้สึกหวาดกลัว เขาอาจจะไม่ได้ต้องการบุญจากเราเสมอไป บางทีสิ่งที่เขาต้องการอาจเป็นเพียงความเข้าใจ คำสอนของหลวงปู่ดู่ที่ให้เราหยุด ให้เราอย่าเพิ่งอุทิศบุญ มันไม่ได้เป็นเพียงการพักกระบวนการ แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้เราได้ทบทวน ทบทวนความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อสิ่งที่เรียกว่ากรรม เราถูกสอนกันมาว่า กรรมคือสิ่งน่ากลัว เจ้ากรรมนายเวรคือผู้ติดตามทวงหนี้ที่โหดเหี้ยม ภาพจำของเราคือ ถ้าเราไม่รีบใช้หนี้ เราจะถูกคุกคาม เราจะพบเจอแต่ความวิบัติ แต่ในสายธารแห่งธรรมะที่หลวงปู่ดู่ท่านชี้แนะ ท่านสอนให้เรามองกรรมในมุมใหม่ ท่านสอนว่า กรรมไม่ใช่โทษ แต่กรรมคือครู ถ้ากรรมคือครู เจ้ากรรมนายเวร ก็อาจจะเป็นผู้ช่วยครูเขามา เพื่อย้ำเตือนบทเรียน บทเรียนที่เรายังสอบไม่ผ่าน บทเรียนที่เรายังไม่เข้าใจ
การที่เราพยายามรีบอุทิศบุญให้เขาเร็วเกินไป โดยที่ใจเรายังไม่เข้าใจบทเรียนนั้นเลย มันอาจจะเหมือนเราพยายามส่งสมุดการบ้านที่ว่างเปล่าให้ครู เราพยายามจะติดสินบนครู เพื่อให้ครูเลิกสอนเราในบทเรียนนี้เสียที แต่ครูที่แท้จริงย่อมไม่รับสินบน บทเรียนนั้นก็จะยังคงอยู่ ผู้ช่วยครูก็จะยังคงปรากฏตัว จนกว่าเราจะเข้าใจมันอย่างแท้จริง บุญที่แท้จริงมันต้องเกิดจากการเรียนรู้ เกิดจากความเข้าใจ และเกิดจากการยอมรับความจริง เมื่อเรายอมรับว่าเราเคยผิดพลาด เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ที่เราได้รับ มันคือผลอันสมเหตุสมผลจากเหตุที่เราเคยสร้างไว้ เมื่อนั้นใจมันจะเริ่มยอม เมื่อใจยอม ความดิ้นรนมันจะหายไป ความกลัวมันจะเบาบางลง ความสงบเย็นมันถึงจะเริ่มปรากฏ นี่คือบุญที่เริ่มก่อตัวขึ้น บุญที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่บุญที่เกิดจากศรัทธาแบบหลับหูหลับตา มีเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากฝันร้ายซ้ำๆ เขาจะฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง หน้าตาโกรธเกรี้ยว จ้องมองเขาด้วยความอาฆาตแค้น ในฝันนั้น เขารู้สึกกลัวจนหัวใจแทบหยุดเต้น สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัวและนอนต่อไม่ได้อีกเลย เขาไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเขาเครียด แต่เขารู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น เขาเชื่อว่านี่คือเจ้ากรรมนายเวร เขาจึงเริ่มสวดมนต์ อุทิศบุญให้ชายในฝันนั้นทุกคืน เขาทำอย่างจริงจัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้ท่าน ขอท่านจงอโหสิกรรม แต่ยิ่งเขาอุทิศ ฝันร้ายนั้นกลับยิ่งชัดเจนขึ้น ความโกรธเกรี้ยวในดวงตาของชายคนนั้นยิ่งดูรุนแรงขึ้น เขาเริ่มสับสน ทำไม ทำไมการให้บุญถึงไม่ได้ผล เขาเดินทางไปกราบหลวงปู่ดู เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟัง หลวงปู่ท่านหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วท่านก็ลืมตาขึ้นมา มองชายหนุ่มคนนั้นด้วยความเมตตา แล้วท่านก็พูดว่า โยมยังกลัวเขาอยู่ เขาก็ยังมา ชายหนุ่มนิ่งไป จริง เขากลัว เขากลัวมาก ทุกครั้งที่อุทิศบุญ เขาอุทิศด้วยหัวใจที่สั่นเทา เขาอุทิศเพื่อให้ชายคนนั้นไป หลวงปู่จึงให้คำแนะนำที่น่าประหลาดใจ ท่านบอกว่า คืนนี้โยมเลิกอุทิศบุญให้เขาสักระยะ ไม่ต้องส่งอะไรให้เขาทั้งนั้น แต่ก่อนนอนให้โยมสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ แล้วให้ภาวนาแผ่เมตตา ไม่ใช่แผ่ให้เขา แต่แผ่ให้ตัวเอง ท่านให้คาถาสั้นๆมาบทหนึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้ภาวนาไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะสงบ แล้วนึกถึงหลวงปู่ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงความสว่าง ให้ใจมันอิ่มอยู่กับพระ ชายหนุ่มคนนั้นแม้จะยังสงสัย แต่เขาก็ทำตาม คืนนั้นเขาสวดมนต์แล้วเขาก็ภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ เขาไม่ได้นึกถึงชายในฝัน เขาไม่ได้นึกถึงการอุทิศบุญ เขานึกถึงแต่หลวงปู่ นึกถึงแสงสว่าง ใจของเขาค่อยๆสงบลง เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกปลอดภัย เขาก็หลับไป คืนนั้นเขาก็ยังฝัน แต่เป็นฝันที่แปลกออกไป เขายังเห็นชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นไม่ได้ยืนจ้องเขาด้วยความโกรธ เขาเพียงแต่นั่งอยู่ไกลๆ มองมาที่ชายหนุ่ม นิ่งๆ แล้วก็หันหลังเดินจากไป ชายหนุ่มตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขารู้สึกสับสนเล็กน้อย แต่ที่แน่ๆ เขารู้สึกเบา ความกลัวที่เคยเกาะกุมหัวใจมันหายไป เขาทำเช่นนี้ต่อไป สวดมนต์ ภาวนาถึงพระ ไม่ส่งบุญให้ใคร แต่สร้างบุญให้ตัวเอง สร้างความสงบให้เกิดขึ้นในใจตัวเอง เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน เขากลับไปกราบหลวงปู่อีกครั้ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป ดูผ่องใส ดูมีความสุข เขาเล่าให้หลวงปู่ฟังว่า เขาไม่ได้ฝันร้ายอีกเลย แต่เมื่อสองสามวันก่อน เขาฝัน เขาฝันเห็นชายคนเดิม แต่คราวนี้ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเขา ใบหน้าที่เคยบึ้งตึง กลับมีรอยยิ้มจางๆ ชายคนนั้นไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแค่ยิ้ม แล้วร่างของเขาก็ค่อยๆสว่างขึ้น และจางหายไป หลวงปู่ยิ้ม นั่นแหละ เขามารับบุญแล้ว เขามารับตอนที่โยมเลิกกลัวเขาแล้ว เขามารับตอนที่ใจโยมมีเมตตาต่อตัวเองแล้ว เรื่องนี้สอนอะไรเรา มันสอนว่า ตราบใดที่เรายังกลัวกรรม ตราบใดที่เรายังรังเกียจเจ้ากรรมนายเวร เรากำลังสร้างกำแพง เรากำลังสร้างสงคราม พลังงานที่เราส่งออกไป มันคือพลังงานลบ มันคือพลังงานแห่งการต่อต้าน ซึ่งมันมีแต่จะผลักไสและเพิ่มพูนความอาฆาต แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดต่อสู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหันกลับมาดูแลใจของเรา สร้างความสงบ สร้างความสว่างให้เกิดขึ้นภายใน พลังงานบวก พลังงานแห่งเมตตา มันจะเริ่มก่อตัว เมื่อเราเลิกมองเขาเป็นศัตรู เมื่อเราเริ่มมองเขาเป็นครู หรือแม้กระทั่งมองเขาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เป็นอีกดวงวิญญาณหนึ่งที่กำลังเจ็บปวดเหมือนกับเรา กำลังหลงทางเหมือนกับเรา เมื่อนั้นความรู้สึกเข้าใจมันจะเกิดขึ้น ความรู้สึกเห็นใจมันจะตามมา เมื่อเราเห็นเขาด้วยความเห็นใจ เขาก็จะสัมผัสได้ถึงกระแสแห่งมิตรภาพนั้น กำแพงแห่งความโกรธมันจะเริ่มทลายลง ทั้งจากฝั่งเขาและฝั่งเรา เรากำลังอุทิศบุญ เพราะเรากลัวกรรม หรือเพราะเราเข้าใจกรรม ถ้าเรายังกลัว กลับมาที่ฐานที่มั่นของเราก่อน กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่การระลึกถึงพระ ทำใจของเราให้สว่าง ทำใจของเราให้อิ่ม เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เขาก็เป็นเพียงผู้เรียนรู้เหมือนกับเรา เมื่อนั้นใจมันก็เริ่มอภัย โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้คำว่าให้อภัยเลยด้วยซ้ำ หลวงปู่ดู่ท่านไม่เคยห้ามการอุทิศบุญ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนให้ลูกศิษย์สวดมนต์ภาวนาและแผ่เมตตาไปทั่วสามแดนโลกธาตุ ท่านเพียงแต่ชี้ให้เราเห็นถึงหัวใจของการให้ ท่านเพียงสอนว่าเราต้องอุทิศเมื่อใจเราพร้อมจะให้ ไม่ใช่เมื่อใจเราอยากจะพ้นทุกข์ มีความแตกต่างกันอย่างมหาศาล ระหว่างการให้เพราะอยากกับการให้เพราะเต็ม การให้เพราะอยากคือการให้เพราะอยากพ้น อยากหนี อยากจบสิ้นเวรกรรม มันคือการแลกเปลี่ยน มันยังมีตัวเราเป็นศูนย์กลาง แต่การให้เพราะเต็ม คือการให้เพราะใจมันสงบ เพราะมันอิ่ม เพราะมันเย็น เพราะมันมีเมตตาไหลล้นออกมา จนอยากจะแบ่งปันความสงบเย็นนี้ให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวง การให้แบบนี้ไม่มีตัวเราเป็นศูนย์กลาง มีแต่ความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไรใจเราถึงจะพร้อม เราจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อเปลี่ยนจากการให้เพราะกลัวไปสู่การให้เพราะเมตตา นี่คือแนวทางที่หลวงปู่ดู่ท่านได้วางไว้ เป็นวิธีอุทิศบุญที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่การส่ง แต่คือการแผ่ใจของเราออกไป สิ่งแรกก่อนที่เราจะเริ่มอุทิศบุญ เราต้องตั้งใจให้ใจเราสงบก่อน ไม่ใช่การรีบร้อน ไม่ใช่การทำตามขั้นตอนให้มันจบจบไป
หลังจากที่เราสวดมนต์ไหว้พระ หรือทำสมาธิภาวนาแล้ว อย่าเพิ่งรีบเปล่งวาจา ให้หยุดนิ่ง ๆ สักครู่ อยู่กับความรู้สึกหลังจากการปฏิบัตินั้น มันอาจจะเป็นความรู้สึกเบา ความรู้สึกโล่ง ความรู้สึกปีติ หรือแม้แต่ความรู้สึกเฉยๆ ที่สงบ นั่นคือต้นทุนของบุญที่เราเพิ่งสร้าง ให้เราประคองความรู้สึกนั้นไว้ รับรู้มัน ชื่นชมมัน ให้ใจมันอิ่มกับสภาวะนั้นก่อน สิ่งที่สองคือการสวดมนต์ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่สวดมนต์เพื่อแลกผล เวลาที่เราสวดบทมหาจักรพรรดิหรือบทอิติปิโส เรากำลังน้อมนำคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์เข้ามาไว้ในใจเรา ใจเรากำลังเชื่อมกับพลังงานที่สูงสุด พลังงานที่บริสุทธิ์ ในขณะนั้น ใจเราคือพุทธะ ใจเราคือธรรมะ ใจเราคือสังฆะ ใจเรากำลังสว่าง ให้เราสวดด้วยความรู้สึกขอบคุณ ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกร้องขอ เมื่อใจเราสว่าง บุญนั้นย่อมมีกำลังมหาศาล สิ่งที่สามเมื่อใจเราสงบและสว่างพอแล้ว ให้เรานึกถึงผู้ที่เราปรารถนาจะอุทิศบุญให้ อาจจะเป็นบิดามารดา ครูบาอาจารย์ หรือเจ้ากรรมนายเวร แต่ให้นึกถึงเขาด้วยเมตตา ไม่ใช่ด้วยความเกรงกลัว เราจะนึกถึงเขาด้วยเมตตาได้อย่างไร ถ้าเรายังเห็นเขาเป็นศัตรู ก็ต้องนึกอย่างที่เราได้เรียนรู้มา นึกว่าเขาก็คือเพื่อนร่วมทุกข์ เขาก็กำลังทุกข์เหมือนเรา เขาก็กำลังเวียนว่ายตายเกิด เขาก็กำลังแสวงหาความสุข เขาก็กำลังติดอยู่ในบ่วงแห่งกรรม เหมือนที่เรากำลังติดอยู่ เขาไม่ใช่ปีศาจ เขาคือผู้ที่กำลังเจ็บปวด เมื่อเรามองเขาด้วยสายตาแบบนี้ ความรู้สึกเกลียดหรือกลัว มันจะเปลี่ยนเป็นความเห็นใจ
สิ่งที่สี่คือเจตนาในการอุทิศ เมื่อเราเห็นใจเขาแล้วให้เราภาวนา ขอให้เขาและเราหลุดพ้นไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่การภาวนาว่า ท่านจงไปสู่สุคติแล้วเลิกยุ่งกับข้าพเจ้าเสียที แต่ให้ภาวนาว่า บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ ความสงบเย็นใดที่เกิดขึ้นในใจข้าพเจ้าขณะนี้ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญนี้ไปให้แก่ท่าน จะเอ่ยชื่อหรือไม่ก็ได้ ขอให้ท่านจงมีส่วนในบุญนี้ ขอให้ความทุกข์ของท่านจางคลาย ขอให้ใจของท่านสงบเย็น และที่สำคัญที่สุด กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านจงอโหสิกรรม และขอให้ข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้แก่ท่านเช่นกัน ขอให้เราหลุดพ้นจากบ่วงเวรนี้ไปด้วยกัน นี่คือการปลดล็อก ปลดล็อกทั้งเขา และปลดล็อกทั้งเรา มันคือการประกาศยุติสงคราม ไม่ใช่การจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของชายสูงวัยที่มาปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ เขาเป็นคนที่มีศรัทธาแรมกล้า สวดมนต์อุทิศบุญทุกวันไม่เคยขาด แต่ลึกๆในใจเขายังมีความกลัว กลัวกรรมเก่า กลัวว่าถ้าวันไหนไม่ทำ สิ่งไม่ดีจะย้อนกลับมา หลวงปู่มองตาเขาก็รู้ ท่านจึงบอกเขาว่า โยม หลวงปู่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ขอให้โยมหยุดอุทิศบุญเจ็ดวัน ชายสูงวัยคนนั้นตกใจ จะดีหรือครับหลวงปู่ ผมกลัว หลวงปู่ยิ้ม โยมทำเพื่อบูชาหลวงปู่ได้ไหมล่ะ เจ็ดวันนี้ให้โยมสวดมนต์ภาวนาบทจักรพรรดิ สวดแล้วก็นึกถึงหลวงปู่ นึกถึงพระ ไม่ต้องนึกถึงใครที่ไหน ไม่ต้องส่งบุญไปให้ใคร ทำใจให้มันเต็ม อยู่กับพระเจ็ดวัน ทำให้หลวงปู่ได้ไหม ชายสูงวัยคนนั้นแม้จะกลัว แต่ด้วยความศรัทธาที่เขามีต่อหลวงปู่ มันมีมากกว่าความกลัว เขาก้มลงกราบ ครับหลวงปู่ ลูกจะทำถวาย เขากลับไปบ้านและทำตามที่หลวงปู่บอก วันแรกเขารู้สึกกระวนกระวาย กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาก็กอดศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ไว้ เขาสวดมนต์นึกถึงหน้าหลวงปู่ วันที่สอง วันที่สาม ใจเขาเริ่มสงบขึ้น ความกลัวเริ่มจางลง ความรู้สึกอิ่ม ความรู้สึกปลอดภัย เมื่อได้อยู่กับพระ มันเริ่มชัดเจนขึ้น เขาทำไปเรื่อยๆ จนครบเจ็ดวัน ในคืนวันที่เจ็ดนั้น หลังจากที่เขาสวดมนต์เสร็จ เขารู้สึกปีติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ใจมันเบา มันสว่าง มันเต็ม จนเหมือนน้ำที่กำลังจะล้นออกจากแก้ว เขาเผลอหลับไปในสมาธินั้น ในคืนนั้น เขาฝัน เขาฝันเห็นไม่ใช่ภาพที่น่ากลัว แต่เขาเห็นแสงสว่าง แสงสว่างที่นวล เย็นตา เหมือนมีใครกลุ่มหนึ่งมายืนยิ้มให้เขา พวกเขายกมือไหว้ แล้วค่อยๆเดินลับหายเข้าไปในแสงสว่างนั้น ไปอย่างสงบ เช้าวันที่แปด เขารีบไปกราบหลวงปู่แต่เช้า เขาร้องไห้ ก้มลงกราบแทบเท้าท่าน เล่าความฝันให้ฟัง หลวงปู่ลูบหัวเขาเบาๆ แล้วพูดว่า ตอนนี้แหละ ตอนนี้ใจของโยมถึงเวลาที่จะให้ได้แล้ว บุญมันเต็มแล้ว มันล้นออกไปเองแล้ว โยมไม่ต้องส่ง เขาก็ได้รับ เรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังเชื่อมโยงกลับมาสู่จุดเริ่มต้น จากผู้กลัวกรรมที่พยายามอุทิศบุญเพื่อหนี สู่ผู้เข้าใจกรรมที่หยุดต่อสู้และหันมาเรียนรู้ และสุดท้ายสู่ผู้ให้ด้วยเมตตา ผู้ที่สร้างบุญจนเต็มหัวใจ จนความสงบเย็นนั้นมันแผ่ขยายออกไป ปลดปล่อยทั้งตัวเองและผู้อื่น แท้จริงแล้ว การอุทิศบุญมันไม่ได้ไปเปลี่ยนกรรมเก่าของใคร กรรมที่ทำไปแล้วย่อมต้องให้ผล แต่การอุทิศบุญที่แท้จริง มันเปลี่ยนใจของเรา มันเปลี่ยนใจเราให้ละเอียดพอ ให้มีเมตตาพอ ที่จะไม่สร้างกรรมใหม่ ไม่สร้างความกลัว ไม่สร้างความโกรธ ไม่สร้างการผูกเวรต่อไป มันคือการตัดวงจร คืนนี้ก่อนที่เราจะอุทิศบุญ ลองทำตามที่หลวงปู่สอนดูสักครั้ง ลองวางมือจากบทสวดชั่วครู่ แล้ววางใจลงที่คำว่า เมตตา หายใจเข้า รู้สึกถึงความสงบ หายใจออก รู้สึกถึงการให้อภัย ให้อภัยตัวเราเอง ให้อภัยทุกสิ่งที่ผ่านมา หากใจของเราสงบพอ หากใจของเราเย็นพอ แสงแห่งบุญนั้นมันจะส่งถึงทุกดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเอ่ยคำใดเลย